ท่านี้ไปดูตอนที่จะตรัสรู้ธรรมเนี่ยผู้เจ้าจะอธิบายเนี่ย <coughs> เมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้ว ผู้เจ้าบอกว่าอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะวิเวกคือจิตนิ่ง นะอาศัยวิราคะคือจิตจางคลาย อาศัยนิโรธคือจิตดวงนี้ดับ ผู้เจ้าบอกให้น้อมไปเพื่อโวสักคะ ปล่อยวาง ไม่อยากได้วิญญาณดวงใหม่ที่กำลังเกิดใหม่ไม่อยากได้ วิญญาณเนี่ยเกิดดับเต็มทั่วโลกธาตุสัตว์ผู้มีวิชาจะเข้าไปยึดวิญญาณดวงไหน หมดอวิชชาเนี่ยไม่ยึดได้ไหม ดังนั้นถ้าโยมเห็นวิญญาณเกิดดับมากพอเกิดนิพพิทาเบื่อในวิญญาณไม่อยากได้วิญญาณละพอวิญญาณดวงที่ตั้งมั่นดับปุ๊บโยมจะปล่อยวางเลย โยมจะไม่อยากได้วิญญาณดวงใหม่ เนี่ยคือหลุดพ้น ซึ่งโยมจะเห็นว่ามันไวมาก มันไม่ใช่ง่ายเลย จึงต้องมีการฝึกฝนตรงเนี้ย นะอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง จนโยมเห็นรอยต่อระหว่างวิญญาณต่อวิญญาณแล้วปล่อยวาง นะ ดังนั้นขณะ ย้อนกลับไปดูที่พระเจ้าบอกอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศคือ จิตหลุดไปปุ๊บกระพริบตาเดียววาง หลุดไปปุ๊บกระพริบตาเดียววาง นั่นคือผ่านกระบวนการดับเกิดไปแล้วจริงไหม และดับเกิดวินาทีเดียวกลับมานี่ใหม่ก็คือดับเกิดอีกเห็นนะ นี่ผ่านกระบวนการตรงนี้ไป นั่นคือโยมจะต้องเร็วกว่ากระพริบตาเดียวอีก เมื่อจิตจะไปปุ๊บนี่ต้องรู้แล้ว ไม่ใช่ไปปุ๊บวินาทีเดียวกลับมาผ่านวิมุตติไปสองรอบแล้วรอบหนึ่งนี้รอบอีกรอบหนึ่งกลับมาเห็นนะไม่ทัน เป็นอย่างนี้ อธิบายเห็นตรงนี้โยมจะเห็นนะโอ้ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะยากเลยนะ ยาก นะ ดังนั้นตั้งเป้าง่ายๆ เอาแค่ให้ละความเพลินให้ได้ไวดุจกระพริบตาก่อน นะ หรือลดลงมานิดหนึ่งก็ศีลห้าบริบูรณ์มั่นคงในพระรัตนตรัยจบแค่นี้โสดาบันก่อน นะ จากนั้นค่อยๆค่อยๆไล่ไปไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆอีกที นะ